871 อีกวันที่วุ่นวายเมื่อมองไปที่โครงการขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขา เซียวเหออดไม่ได้ที่จะส่ายหัวและสาปแช่ง ใครพูดไม่ดีกับฉัน ถังซานเด็กคนนี้ไร้ความปราณีจริงๆ เป็นแฟนกันและออกไปท่องเที่ยวรอบโลกด้วยตัวเองและทิ้งฉันไว้ที่นี่อย่างเท่ เสี่ยวเหอดุด้วยรอยยิ้ม ขณะที่เสี่ยวเหอขมวดคิ้วเสียงจากท้องฟ้าก็ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น ถังซานเจ้าเด็กเลวเจ้ากลับมาหาข้า ผู้เฒ่าเสี่ยวทำงานหนักต้องขอบคุณคุณในช่วง2 ปีที่ผ่านมา สถานที่รวบรวมมนุษย์สามารถมีมาตราส่วนได้ขนาดนี้ คนที่มาคือถังซานเมื่อมองไปที่เมืองข้างหน้าเขา แม้ว่ามันจะไม่ใหญ่นักแต่มันก็เริ่มเปิดเผยตัวแล้วแท้งซานขอบคุณเสี่ยวเหออย่างจริงใจ หลังจากคุยกันไม่กี่ครั้งหัวข้อของแท้งซานและเสี่ยวเหอก็เริ่มมาถูกทางแล้ว และเหมยกงจือไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการก่อตั้งประเทศ ดังนั้นเขาจึงฟังเงียบๆข้างๆถังซานและเซียวเหอ ยังเร็วไปหน่อยที่จะสร้างรัฐสภา เมื่อรู้ว่าแท้งซานต้องการสร้างประเทศในขณะนี้เสี่ยวเหอกล่าวหลังจากคิด มนุษยชาติไม่มีแม้แต่จักรพรรดิองค์เดียวในปัจจุบัน และหลังจากการล่มสลายของจักรพรรดิอสูรคริสตัล กอบลินทั้งสองยังคงมีจักรพรรดิอสูร15 องค์ เมื่อถูกค้นพบแล้วไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้นที่จะทนทุกข์ แต่ยังรวมถึงเผ่าแห่งท้องทะเลด้วย เสี่ยวเหอเชื่อเสมอว่าจักรพรรดิเป็นพื้นฐานสำหรับการแข่งขันเพื่อสร้างรากฐาน เพราะเมื่อเขาเป็นหวังชิงราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่เผ่าปีศาจนกยูงถูกศาลบรรพบุรุษปราบปรามอย่างแม่นยำเพราะไม่มีจักรพรรดิคอยช่วยเหลือเขา แท้จริงแล้วหากปราศจากการสนับสนุนจากจักรพรรดิประเทศมนุษย์เกิดใหม่ก็เหมือนแมลงปอ ไม่มีอะไรต้องพึ่งพา ถังซานเห็นด้วยกับความคิดเห็นของเสี่ยวเหอก่อนแล้วจึงกล่าว แต่ถึงกระนั้นมนุษยชาติก็ต้องสร้างชาติ ผู้เฒ่าเซียวฉันเชื่อว่าคุณรู้ดีกว่าฉันว่าจำนวนคนในสถานที่รวบรวมมนุษย์นั้นไม่ใช่จำนวนน้อยอีกต่อไป และคนจำนวนมากไม่สามารถจัดการได้โดยการพึ่งพาองค์กรไถ่ถอนเพียงผู้เดียว ดังนั้นแม้จะยากลำบากมากแต่การสถาปนารัฐมนุษย์ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ในบรรดาคนจำนวนมากจะต้องมีคนนิสัยไม่ดีบ้างหากไม่มีกฎหมายที่สอดคล้องพวกเขาก็จะแสดงเขี้ยวไม่ช้าก็เร็ว ยิ่งกว่านั้นจักรพรรดิแห่งราชสำนักกลัวว่าจะไม่มีเวลาไปใส่ใจสิ่งเหล่านี้ ถังซานพูดและหยิบหินสีซีดออกมาจากด้านหลัง นี่คือเพชรของจักรพรรดิคิงคอง เสี่ยวเหอตกตะลึง ในฐานะอดีตผู้ปกครองเมืองเซียวเหอยังคงมีตำแหน่งที่แน่นอนในจักรวรรดิเทียนยูดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขามีทางแยกกับจักรพรรดิสวรรค์แห่งอาณาจักรริเช่น และหินในมือของถังซานในเวลานี้คือหินที่เขาเอาออกจากร่างกายของเขาเมื่อเขาตัดศีรษะจักรพรรดิคิงคอง ตอนนี้จักรพรรดิคิงคองสิ้นพระชนม์แล้วจักรพรรดิเทียนหยางในราชสำนักน่าจะมองหาสัตว์ประหลาดเพื่อขอคำอธิบาย อย่างไรก็ตามจักรพรรดิที่สิ้นพระชนม์ยกเว้นจักรพรรดิองค์อื่นใครสามารถฆ่าจักรพรรดิได้ ปรัชนีอัญประกาศคู่ แท้งซานมองเล็กน้อย ครับ คุณทำหรือเปล่า เซียวเหอคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และพบเบาะแสของเรื่องนี้ และเขาก็แปลกใจมากขึ้นที่ได้ขอหลักฐานจากถังซาน ใช่ฉันนำจักรพรรดิคิงคองไปสู่มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด และด้วยโบนัสตำแหน่งของเทพสมุทรฉันฆ่าจักรพรรดิคิงคอง เนื่องจากถังซานได้แสดงเสี่ยวเหอเป็นของที่ระลึกของจักรพรรดิคิงคองเขาไม่ได้วางแผนที่จะปกปิดข้อเท็จจริงที่ว่าเขาฆ่าจักรพรรดิคิงคองเอง เสี่ยวเหอมีค่าควรแก่การเป็นนักยุทธศาสตร์อันดับหนึ่งของมนุษยชาติ หลังจากชอคอสั้นๆเขาก็สงบลงอย่างรวดเร็วและเริ่มวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียขององค์การตายของจักรพรรดิคิงคอง แท้งซานไม่ได้รบกวนเขาเมื่อเห็นว่าเขากำลังครุ่นคิดอยู่ แทนที่จะกอดเหมยกงจื่อและรอเงียบๆ ใช่สร้างประเทศในเวลานี้ เป็นเพราะว่าพระเจ้าสิ้นพระชนม์แล้วที่มนุษย์ทำไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นานเสี่ยวเหอก็ลืมตาขึ้นและพูดอย่างจริงจัง ถูกต้องในราชสำนักเผ่าวิญญาณและสัตว์ประหลาดจะขอให้กลุ่มสัตว์ประหลาดเลี้ยงดูครูของพวกเขาอย่างแน่นอนในเวลานี้ พวกเขาไม่สามารถจินตนาการได้ว่าเป็นมนุษย์ที่ฆ่าจักรพรรดิวิญญาณของตนเอง แต่ฉันก็แน่ใจด้วยว่ากอบอลินทั้งสองจะไม่ทำสงครามด้วยเหตุนี้ จักรพรรดิคงจะคิดว่าเขาสามารถหยุดกอบลินได้ในตอนนี้ ทันใดนั้นดวงตาของเซียวเหอเป็นประกายและเขาพูดอย่างเคร่งขรึม ถังซานเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ปกป้องผลประโยชน์ของเผ่าพันธุ์ ใช่คุณต้องต่อสู้อย่างดีเชื่อฉันเถอะผู้คนอย่างจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เตรียมพร้อมสำหรับทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดและพื้นที่ดิน เพื่อรักษาวิธีการที่ไร้ยางอาย ความแข็งแกร่งที่คงทนตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ที่สำคัญที่สุดสามารถพึ่งพาการควบคุมโชคเฉพาะของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังอยู่ในกลยุทธ์การคิดค้นของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองในสองเผ่ากอบลินที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดของแต่ละรุ่น ใช่นี่คือบทสรุปของเสี่ยวเหอ หลังจากฟังเสี่ยวเหอแล้วเขาก็ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นถังซานรู้สึกได้ทันทีว่าเขาเป็นจริงๆสัตว์ประหลาดกลับมาที่นี่เพียงเพื่อจะมีกลุ่มสัตว์ประหลาดนกกระจอก อันที่จริงนี่ไม่ใช่การตำหนิแท้งซานที่ผิดพลาดอย่างไรก็ตามเขาได้เผชิญหน้ากับจิ้งจอกสวรรค์หลายครั้ง และเสี่ยวเหอมีหน้าที่ปกป้องเมืองเคอรี่และต่อสู้กับจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์กล้าหาญเป็นเวลา100 ปี สมคบคิดกับเพื่อนข้างบ้านแต่คู่ต่อสู้ของเขากล่าวว่าคนที่รู้จักเขาดีที่สุดไม่ใช่ญาติและเพื่อนของเขา บทที่ 872ในวันที่ 3 หลังจากถังซานและเหมยกงจือกลับมาจากสถานที่ชุมนุมกับมนุษย์ ผู้ส่งสารของราชสำนักก็กลับมาอีกครั้ง และผู้ส่งสารในครั้งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย จริงๆแล้วเป็นจักรพรรดิแห่งสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดที่มาด้วยตนเอง ในเมืองเคอรี่ข้าอยู่ที่นี่ตามคำสั่งของสำนักบรรพบุรุษ และข้าจะพาเจ้าลงไปปลอบประโลมเผ่าแห่งท้องทะเลด้วยกัน อัญประกาศคู่ ร่างกายของจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดคือน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นสำหรับการโจมตีมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ส่งเขามาที่นี่ เวลาย้อนกลับไปเมื่อ2 วันก่อนหลังจากที่จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลและซูฉินเพิ่งกลับไปที่ลานบรรพบุรุษจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลถูกจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังไม่ตายเพื่อดำเนินการสภาศาลบรรพบุรุษ ในเรื่องนี้ซูฉินสามารถเข้าใจได้ หลังจากที่ทั้งหมดจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลได้ใช้เวลาทั้งหมดกับตัวเองเป็นเวลา2 ปีแล้ว และเรื่องสำคัญบางอย่างภายในกลุ่มยังคงต้องจัดการโดยเขาเป็นการส่วนตัว แต่เมื่อเธอรวบรวมความกล้าเพื่อกลับไปยังวังพยัคฆ์ขาว เธอก็ได้รับแจ้งว่าในขณะเดียวกันจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลจากไป จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งเสือขาวก็ถูกจักรพรรดิสวรรค์หยางสวรรค์จับบังคับและจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์เมฆครึ้มดิน เป็นเรื่องแปลกเป็นไปได้ไหมที่อาจมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในราชสำนัก ซูฉินงงงวย แต่ไม่เป็นไรเธอมีเวลามากพอที่จะเตรียมตัวเจอพ่ออีกครั้ง เหนือสภาศาลบรรพบุรุษจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวตรงประเด็น จักรพรรดิทั้งหมดปัญหาการสูญเสียดาวฟ้าหลันได้หายไปแล้วดังนั้นเราต้องเริ่มพูดคุยถึงวิธีทำให้กลุ่มโกบลินของเรามีเสถียรภาพมากขึ้นในการปกครองของดาวฟ้าหลัน ใช่ปัญหาการสูญเสียพลังงานของดาวฟ้าหลันได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์เมื่อแท้งซานใช้แสงของเทพสมุทรเพื่อสลายควันดำหลังจากที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์สัมผัสได้ เขาได้ไปเยี่ยมดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง แต่ด้วยบทเรียนจากอดีตตระกูลแสงต่อสู้อย่างสิ้นหวังและดื้อรั้น และไม่ได้บอกจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ชื่อแทงซานได้แก้ไขปัญหา อาจเป็นเพราะเขารู้สึกผิดต่อราชินีแห่งแสงคนก่อนในหัวใจของเขา จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์จึงไม่ไปอันตรายต่อตระกูลแสงอีก แต่เกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิคิงคองมันไม่ง่ายเลยที่จะถูกหลอกง่าย จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มาที่เมืองคิงคองเพื่อสอบสวนด้วยตนเองตามคำบรรยายของเจ้าของเมืองคิงคองและพยานที่ปรากฏตัวในที่เกิดเหตุในวันนั้นจักรพรรดิคิงคองกำลังมุ่งหน้าไปยังสีน้ำเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุดมหาสมุทรไล่ล่าผู้ที่หยุดเขาชายหนุ่มผู้ฆ่า จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มาถึงมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดใกล้กับอาณาจักรริเชนแต่เขาไม่พบสิ่งใดที่ยุ่งยาก มันอยู่ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือไม่ ด้วยการเดาดังกล่าวจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ได้ดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด และในที่สุดในพื้นที่ทะเลแห่งหนึ่งเขาค้นพบว่าอากาศในอากาศผิดปกติอย่างผิดปกติรบกวนของโชคในอากาศอาจเกิดจากผลกระทบของพลังงานที่รุนแรงมาก และสามารถปล่อยความผันผวนของพลังงานที่เพียงพอที่จะส่งผลต่อโชคในอากาศ และมีเพียงจักรพรรดิเท่านั้น หางทั้งเก้ากางออกจากด้านหลังของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และเหนือหน้าผากตาที่สามค่อยๆเปิดออก นี่คือดวงตาที่แท้จริงของจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งเป็นดวงตาของจิ้งจอกสวรรค์ในระดับจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งมีความสามารถในการมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ตามการขนส่งของฉี ในสายตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ชายหนุ่มในชุดเกราะต่อสู้สีน้ำเงินทองถือตรีศูลทองคำและบุกทะลวงการป้องกันขั้นสุดท้ายของจักรพรรดิคิงคองเพื่อฆ่าเขาอย่างสมบูรณ์ นี่คือเทพแห่งท้องทะเลหรือเจ้ากล้าดียังไงเจ้าแห่งท้องทะเลกล้าที่จะสังหารจักรพรรดิแห่งตระกูลของเรา ดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ปิดลงอีกครั้ง ดวงตาของเขาเปิดขึ้นและความหมายชั่วร้ายก็เล็ดลอดออกมาจากดวงตาของเขา หลังจากกลับไปที่ราชสำนักบรรพบุรุษจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ได้แจ้งจักรพรรดิเทียนหยางเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นจึงมีการประชุมของบรรพบุรุษและตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด นอกจากนี้ในความเป็นจริงจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มีแผนอื่น นั่นคือการกำจัดมนุษย์โดยสมบูรณ์ ถังซานคิดว่าเขาทำมันได้อย่างไม่มีที่ติ ไม่มีใครรู้ว่ามีสถานที่ชุมนุมมนุษย์อยู่ แต่เขาลืมไปว่าดาวฟ้าหลันเป็นโดเมนของเผ่าโกบลินที่สองและเป็นบ้านของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์กลุ่มโกบลินได้ปกครองดาวฟ้าหลันมาหลายร้อยหลายพันปีและกลุ่มปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยังควบคุมดาวฟ้าหลันพลังแห่งโชค ตอนนี้มนุษย์นับล้านกำลังรวมตัวกันในต่างประเทศจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์จะสัมผัสไม่ได้ได้อย่างไร โชคดีที่ถังซานเชื่อฟังคำแนะนำของเสี่ยวเหอและเลื่อนการก่อตั้งรัฐออกไป ไม่เช่นนั้นสภาพของมนุษย์จะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงทันทีที่มีการก่อตั้ง และเพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวนี้รั่วไหลออกไป จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้ขอร้องจักรพรรดิปีศาจอมตะ จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางและจักรพรรดิสวรรค์เมคาดินให้ควบคุมจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลและปีศาจเสือขาวจักรพรรดิเพื่อป้องกันจากการให้ทิปแก่เหมยกงจือ เวลาตรวจสอบข้อสรุปของเสี่ยวเหออย่างรวดเร็ว บทที่ 873 แม้แต่ในการเผชิญหน้าของจักรพรรดิเหมยกงจือก็ไม่สุภาพเลยบนบัลลังก์นกยูงเขาถามเสียงดัง เผ่าแห่งท้องทะเลรบกวนโชคชะตาของกอบอลินทั้งสองเผ่า และเทพแห่งท้องทะเลก็สังหารจักรพรรดิแห่งเผ่าของเรา และเขาต้องกำจัดมันให้ได้ จักรพรรดิสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดไม่ได้โกรธเพราะความไม่รู้มารยาทของเหมยกงจือ เพราะเขาไม่ต้องการต่อสู้กับตระกูลแห่งท้องทะเล ต่อจักรพรรดิฟ้าผู้ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งมีร่างกายเป็นน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทะเลเปรียบเสมือนแม่ของเขาและเผ่าแห่งท้องทะเลนั้นเทียบเท่ากับพี่น้องต่างมารดาของเขา ตอนนี้เขาไม่มีความสุขนักที่จะขอให้เขาทำอะไรกับพี่น้องของเขา เป็นเพียงว่าหลักฐานที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์นำกลับมานั้นยังสรุปได้ชัดเจนเกินไป และผู้ที่สังหารจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์คิงคองแท้จริงแล้วคือเทพแห่งท้องทะเลที่ได้รับการกล่าวขานว่ามีอยู่ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นเขาจึงต้องเชื่อฟังคำสั่งของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์และรับคำสั่งการสำรวจไปยังเผ่าทะเล ถ้าคุณต้องการเพิ่มอาชญากรรมไม่มีข้อแก้ตัว ฉันคิดว่ามันชัดเจนว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ของเขาเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ระหว่างสองเผ่ากอบลินได้คิดกลยุทธ์นี้และใช้เผ่าทะเลเพื่อจู่โจม ต้องเผชิญกับหลักฐานที่จักรพรรดิสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุด เหมยกงจือปฏิเสธที่จะยอมรับ จักรพรรดิแห่งสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดก็โกรธเล็กน้อยในขณะนี้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเหมยกงจือจึงต้องปกป้องตระกูลทะเลต่อหน้าหลักฐานดังนั้นเขาจึงขู่ว่า ผู้เฒ่าแห่งตระกูลนกยูงเจ้าจะขัดต่อเจตจำนงของสำนักบรรพบุรุษเพื่อเห็นแก่ตระกูลทะเลหรือ เหมยกงจือพูดไม่ออก ในฐานะศูนย์กลางการบริหารของสองเผ่ากอบลิน ศาลบรรพบุรุษมีอำนาจในการตัดสินใจสูงสุด และทุกเมืองใหญ่ต้องเชื่อฟังคำตัดสินของศาลบรรพบุรุษโดยสมบูรณ์ นี่ไม่ใช่กรณีเพียงแต่ว่ากลุ่มปีศาจในเมืองเคอรี่และกลุ่มทะเลสีน้ำเงินภายในที่ไม่มีที่สิ้นสุดอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขเสมอ และความสัมพันธ์ทางธุรกิจก็แยกจากกันไม่ได้ ในเวลานี้เจ้าหญิงนกยูงก้าวไปข้างหน้าเพื่อบรรเทาการล้อมเหมยกงจือ แล้วแต่เจ้าเมืองเคอรี่ซิตี้ที่จะปรับการค้า กองทัพของศาลบรรพบุรุษจะลงทะเลใน1 สัปดาห์ ตอนนั้นถ้าเคอรี่ซิตี้ยังดื้อรั้นและผมเชื่อในตัวฉันแล้วอย่าโทษฉันนึกถึงเครือญาติ โดยไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมจักรพรรดิแห่งสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดแจ้งเหมยกงจือถึงการจัดเตรียมของสำนักบรรพบุรุษทีละคน จากนั้นจึงหันหลังเดินจากไป บนบัลลังก์นกยูงเหมยกงจือสูญเสียอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ และนั่งนิ่งอึ้งและไม่เคลื่อนไหว โจมตีมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด นั่นคือศัตรูของแท้งซานและศัตรูของมนุษยชาติ อย่าตื่นตระหนกเสี่ยวเหมยทหารจะมาปิดกั้นน้ำและกลบดินเรื่องนี้จะมีทางแก้ไขเสมอ เจ้าหญิงนกยูงเห็นว่าจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดจากไปแล้ว ไล่ขุนนางคนอื่นๆของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในห้องสนทนาเดินขึ้นไปที่เวทีและพูดขณะลูบหลังเหมยกงจือ แม่ฉันต้องบอกถังซานเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อดูว่าเขามีวิธีแก้ปัญหาที่ดีหรือไม่ เหมยกงจือสงบลงอย่างรวดเร็วประตูแห่งอวกาศเปิดออกและเคลื่อนย้ายไปยังตำแหน่งของถังซาน ในเวลานี้ถังซานกำลังค้นคว้าแก่นแท้ของอาณาจักรเทพในมือของผู้วิจัย พยายามใช้แกนกลางเพื่อทำความเข้าใจระนาบที่แกนนอกตั้งอยู่ เพราะดาวฟ้าหลันและดาวดวงนั้นไม่ช้าก็เร็วการต่อสู้จะเป็นความตาย และเมื่อเขาได้ยินคำกล่าวของเหมยกงจือที่รีบร้อน เขาอดไม่ได้ที่จะโกรธ เคล็ดลับของจิ้งจอกสวรรค์คือการฆ่านก3ตัวด้วยหินก้อนเดียว อันที่จริงจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์แซงทำเป็นล้างแค้นให้กับจักรพรรดิคิงคอง ด้านหนึ่งสามารถทำให้เผ่าอสูรนกยูงตะลุมบอนเพื่อให้มีข้อบกพร่อง ด้านหนึ่งก็สามารถทำให้ชะตากรรมของมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดถูกสังหารหมู่เพื่อสรุปชะตากรรมได้ดีขึ้นและในอีกทางหนึ่ง มันสามารถบีบคออมนุษย์ในเปลได้ ซานน้อยเราจะทำอย่างไรต่อไปการเคลื่อนไหวของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เป็นการสมรู้ร่วมคิด เราไม่มีทางแก้ไขมันจากด้านหน้า เราต้องการต่อสู้กับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆหรือไม่ อัญประกาศคู่ เหมยกงจือได้คิดถึงความเป็นไปได้มากมายในใจของเขาแล้ว แต่ก็ไม่มีใครสามารถปฏิเสธคำขอของศาลบรรพบุรุษได้ ตอนนี้เธอตรึงความหวังทั้งหมดไว้ที่แท้งซานผู้มีอำนาจทุกอย่างเสมอามา และถังซานก็พูดช้าๆหลังจากครุ่นคิด ไม่เป็นไรเสี่ยวเหมยเนื่องจากจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ได้เคลื่อนไหวไปแล้ว เราจึงไม่สามารถนั่งเฉยๆต่อไปได้ เช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปยังลานบ้านบรรพบุรุษ ตามแผนเดิมของถังซาน คือการไปลานบ้านบรรพบุรุษอีกครั้ง ลอมหายใจของระนาบของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์มาก่อน จากนั้นบนร่างของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์จะมีบางสิ่งที่จักรพรรดิไม่ได้ถูกดูดซับโดยดาวอื่นนอกเหนือจากดาวฟ้าหลัน ถังซานต้องการใช้สิ่งนี้เพื่อสอดแนมบนดาวดวงนั้น และตอนนี้สามารถใช้ดาวภายนอกเพื่อบุกรุกการรักษาความปลอดภัยที่ซ่อนเร้นซึ่งใหญ่กว่านี้ ปัดเป่าความคิดของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ในการบุกรุกมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด อะไรคืออาชญากรรมของเผ่าทะเลทำไมคุณถึงต้องการต่อสู้กับพวกเขา